อำนาจวาสนาได้มาเหมือนอยู่บนที่สูงแต่การยืนอยู่บนที่สูงที่ปราศจากผู้ที่มีความไว้วางใจได้คนที่ยินดีกับเราด้วยความจริงใจหาได้ยากนั้นเป็นเรื่องเศร้าเป็นยิ่งหนักเล่าปีเติบโตมาจากครอบครัวทอเสือขขยอยู่ในตลาดเมืองตุนกวนก็เห็นจะมีมิตรแท้อยู่สองคนคนหนึ่งชื่อกวนอูอีกคนหนึ่งชื่อเตียวหุยกวนอูและเตียวหุยพร่ำช่วยเล่าปี จนสามารถมุ่งสู่ปณิธานอันยิ่งใหญ่ของตนเองได้ก้าวขึ้นมาเป็นองค์แห่งคันตงใกล้จุดสูงสุดในชีวิตของเล่าปีแต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือคนที่อยู่เคียงข้างและช่วยสนับสนุนให้กำลังใจและบุกป,ป่าฝ่าดงมาด้วยกันนั้นกลับหายไปหนึ่งคนจากโลกใบนี้เมื่อเล่าปีได้ทราบว่ากวนอูได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีความเสียอกเสียใจเป็นยิ่งนักความยิ่งใหญ่นี้มันจะมีความหมายอะไร การขยายดินแดนจากนี้มันจะมีความหมายอะไรก็ปราศจากน้องรองอย่างกวนอูไปเสียแล้วเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของกวนอูเล่าปี่ร้องไห้อย่างหนักมากคุณนางฝ่ายบุญฝ่ายบูมีความกังวลใจเป็นยิ่งนักพอเล่าปี่นั้นร้องไห้จนน้าตากลายเป็นสายเลือดร้องจนเจ็บตาไปหมดร้องไห้หนักจนสลบสลบแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็สลบแบบนี้หลายต่อหลายวันเล่าปี่เอ่ยปากพูดกับบรรดาคุณน้ําคุณนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบูว่า จากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตก็คือการล้างแค้นให้กับกวนอูโดยจะต้องบทขยี้เมืองกังตังให้จมดินไปเสียเลยคงเบง้งผู้ที่อยู่ข้างกายและให้คำปรึกษาเรื่อยมาได้พูดไปยังเล่าปีว่าเรื่องนี้ยังมีเล่กระเท่เล่เพทุบายเพราะว่าซุนกวนแห่งกังตังนั้นได้ส่งศรีรษะของกวนอูไปให้กับโจโฉเพื่อเป็นการโยนความผิดนี่คือกวนอูบายที่ซุนกวนนั้นทํา แต่โจโฉนั้นรู้่านอุบายของซุนกวนและฝ่ายงอกจึงได้ทําการจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่ให้กับกวนอูฝังเอาไว้ที่ประตูฝั่งทิศใต้ของเมืองโลกเอียงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ท่านเล่าปีนั้นมีความเครียดแค้นต่อโจโฉและมุ่งหน้ามุ่งเป้าไปยังซุนกวนแห่งกังตังซึ่งก็เป็นไปอย่างที่โจโฉได้คาดการไว้เพราะว่าเล่าปีได้พูดไปยังขงเบงว่าท่านขงเบงสิ่งที่ข้ายอยากจะทํามากที่สุดตอนนี้ ก็คือการกรีทาทับเข้าไปบดขยี้กองทัพกังตังเมืองงอของสุนกวนห้ราบครับมันจะได้หายแค้นในความแค้นที่พวกมันทํากับน้องกวนอูของเบงเห็นเล่าปี่นั้นมีความอิโมชั่นโมโหโทโสโด้วยความเครียดแค้นและเสียใจปนกันต้องรีบเข้าไปเตือนของเบงบอกว่าท่านเล่าปี่นี่มันเป็นแผนของพวกโจโฉและสุนกวนการที่สุนกวนนั้นได้ส่งศีรษะของท่านกวนอูไปก็หวังจะให้กองทัพของ ท่านเล่าปี่จะหวังจะใช้ท่านเล่าปี่นี่เป็นเครื่องมือในการไปจัดการกับโจโฉแล้วตัวเองก็จะซ้ําเติมผู้ที่เป็นฝ่ายแพ้และโจโฉก็เช่นกันการที่จัดพิธีศพให้กวนอูยอย่างยิ่งใหญ่เขาก็หวังจะใช้ท่านเล่าปี่นี่เป็นเครื่องมือในการไปจัดการเมืององ่อของสุนกวนฝ่ายใดแพ้ก็จะซ้ําเติมฝ่ายที่แพ้และได้ดินแดนไปข้าคงเบ่งเห็นว่าขอให้ท่านเล่าปี่นั้นท่านทําใจให้สงบซะเล็กน้อยตอนนี้ให้อยู่เฉยๆรอดูสถานการณ์ หรือทั้งสองฝ่ายนั้นเกิดความทะเลาะเบาแวงกันแล้วดูซิว่าใครพแพ้เราจะเข้าไปซ้ำเติมนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำเล่าปี่ก็ยังฮึดฮัดนะครับไม่ยอมเพราะว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องงานแล้วครับตอนนี้เป็นเรื่องส่วนตัวอยากจะล้างแค้นให้กับน้องรองนะอย่างกวนอูแต่ขุนน้ำขุนนางทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบูก็พยายามที่จะเข้าไปเจราจากเกลี้ยกล่อมให้เล่าปี่นั้นต้องสงบจิตสงบใจสักนิดหนึ่งเพราะตอนนี้เล่าปี่นั้นมีความรับผิดชอบต่อ ขุนนางและต่อประชาชนต่อดินแดนมากเหลือเกินเล่าปีก็ยอมสงบเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็ถึงจะกินข้าวลงนะครับเล่าปีไม่กินข้าวเลยนะไม่แตะมาหลายวันมากเลยนะจนนายทหารทั้งหลายก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นอย่างยิ่งหลังจากนั้นก็พระเจ้าฮันตงอ๋องเล่าปีก็เสวยพระกระยาหารแล้วก็สั่งให้มีการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติของกวนอูนะครับในดินแดนเสฉวนมีการไว้ทุกข์กันอย่างเป็นระบบเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทําพิธีเส้นไหว้กวนอูด้วยนะครับแต่ว่าความเสียใจของเล่าปี่นั้นไม่ลดละไปเลยครับก็ยังร้องไห้หนักมากนะแต่ไม่ถึงกับสลบเป็นลมนี่คือความโศกอาดูนนะฮะของพระเจ้าฮันตงของเล่าปี่ที่มีต่อการจากไปของกวนอูครับมันจะกล่าวถึงฝ่ายของโจโฉกันบ้างโจโฉนั้นอยู่ที่เมืองลกเอียงในขณะนั้นเมื่อทําการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติให้กับกวนอูนะครับ ในพิธีศพและวิธีการจัดการนั้นเปรียบประหนึ่งกับกวนอูนั้นเป็นถึงอ๋องเลยทีเดียวแต่โจโฉก็มีความวิตกกังวลใจหลับตาคลาใดก็นึกถึงต่หน้ากวนอูแต่ว่าไม่ได้นึกถึงทางด้านความรักนะครับเป็นการนึกถึงว่ากวนอูนั้นมีความเครียดแค้นต่อตัวเองความไม่สบายใจก็เกิดขึ้นเรื่อยมาหลังจากนั้นอาการปวดหัวปวดศรีรษะของโจโฉนั้นก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านั้นก็คงจะมีอาการอยู่พอสมควรแล้วแต่อาการปวดศรีรษะมันช่างสร้างความรำคาญแล้วก็ไม่ สบายใจเลยทีเดียวแหะครับเหมือนสุขภาพของโจโฉนั้นก็ไม่ค่อยดีนะฮะเริ่มสุดลงสุดลงสุดลงตอนนั้นโจโฉอายุประมาณสักหกสิบกว่ากว่าแล้วครับทีนี้ก็ปรึกษาบรรดาที่ปรึกษานายทหารทั้งหลายว่าจะต้องรักษาล่ะแต่ละคนนั้นรู้จักหมอคนไหนบ้างที่เขาว่าเก่งก็ปรากฏว่าฮวหิมครับฮวหิมซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งก็ได้ทําการเสนอไปยังโจโฉว่าในใต้ล่านี้มีหมอคนหนึ่งที่เก่งที่สุดมีตําราลึกลับพิสดารยิ่งนักสามารถรักษาโรคได้มากมาย เคยทั้งรักษาจิ๋วท่ายและรักษาผู้คนต่างๆที่เป็นโรคแปลกๆก็สามารถรักษาให้หายได้หมดสิน้นโจโฉถามว่าหมอคนนั้นชื่อว่าอะไรหัวหิมบอกว่าหมอผู้นั้นชื่อว่าหมอหัวโตวโจโฉจึงบอกให้ทหารนะครับไปตามหาหมอหัวโตวทั้งวันทั้งคืนให้มารักษาตัวเองให้ให้ได้นะให้เร็วที่สุดเพราะว่าโจโฉนั้นก็จะไม่ไหวแล้วนะครับปวดหัวมันคงจะรําคาญมากแล้วก็อาจจะส่งผลต่อความรู้สึก แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงแก่ชีวิตของโจโฉหรือไม่ทหารก็ไปตามมาได้ครับนะหมอหัวโตก็มาเข้าพบกับวีอ๋องนะครับโจโฉเมื่อมาเข้าพบแล้วปุ๊บเนี่ยก็ทําการซักอาการว่าโจโฉนั้นมีอาการอย่างไรโจโฉก็เล่าให้หมอหัวโตฟังเสียหมดสิ้นแล้วครับว่าตัวเองนั้นมีความเจ็บปวดศีรษะเป็นอย่างมากแล้วครับแล้วก็ยังไงก็เล่าไปให้หมดเลยทีเดียวละหมอหัวโตก็ทําการตรวจร่างกายหนึ่งครั้งปรากฏว่าหมอหัวโตบอกโจโฉว,ว่าท่านโจโฉ อาการปวดศีรษะของท่านเนี่ยมีต้นกําเนิดจากโรคทางสมองนะมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่สมองของท่านหมอฮัวโตก็บอกว่าอันนี้ตามวรรณกรรมนะครับเขาบอกว่ามันมีลมนะที่ไหลเวียนไม่ดีเลือดลมไม่ดีการทานยาไม่ใช่ทางออกสําหรับโจโฉหมอฮัวโตก็บอกว่าจะต้องทําการผ่าศาีรษะของโจโฉ โดยโจโฉนั้นอาจจะต้องโดนยาชาด้วยแล้วก็มีวิธีการใช้ขวานในการผ่าศีรษะอะไรก็ตามอันนี้เป็นวรรณกรรมน,นะครับต้องใช้วิทยยยาใน,ในการรับสุมรับฟังนะครับทีนี้โจโฉได้ยินว่าหมอหัวโตวนั้นจะเอาขวานมาผ่าศีรษะตัวเองแล้วก็มาทําการรักษาภายในเลยทีเดียวนะฮะว่าโจโฉไม่ยอมครับบอกว่าทําแบบนี้เนี่ยจะฆ่าจะแกงกันหรือไงนะหัวโตวคือโจโฉนั้นเขามีความกังวลใจกับบรรดาหมอเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเกือบโดนรอบสังหาร จากหมอเกียรติเป๋งนะฮะที่จะนํายาพิษมาให้เขารับประทานเนี่ยนะครับแต่เขาก็รอดมาได้ที่นี่ก็มีความหวาดระแวงหมออยู่แล้วหมอหัวโตก็ทําการเถียงไปยังโจโฉแล้วครับว่าท่านโจโฉท่านอย่าเซนสติฟทมากเลยข้าพึงรักษาท่านกวนอูไปก่อนหน้านี้โดนเกาทันพิษทําการขูดไปจกนกระทั่งถึงกระดูกท่านกวนอูก,ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรโจโฉบ,บอกว่าแขนเนี่ยมันขูดง่ายแต่นี่มันสมองเนี่ยมันหัวจะทําแบบนี้เนี่ยนี่เจ้าคิดจะหาโอกาสในการสังหารข้าหรือไรนะ หมอหัวโตว่าแล้วครับโจโฉไม่พอใจครับสั่งทหารลากตัวเจ้าหัวโตเนี่ยไปทําการขังเอาไว้ก่อนแล้วทําการเค้นความลับมาให้ได้ว่าใครส่งมันมาโอ้โหเท่านั้นแล้วครับหมอหัวโตก็โดนลากไปแล้วครับเข้าไปที่ <Yeah. S 1> คุกแล้วครับอกาเซียงครับหนึ่งในที่ปรึกษาใหญ่นะฮะบ, <All right. S 1> บอกท่านโจโฉหมอหมัวโตนี่เขาเป็นหมอที่เก่งขนาดนี้อย่าไปทําเขาเลยอากาเซียงยังช่วยห้ามเลยนะฮะบอกว่าอย่าไปทําหมอหัวโตเลยนะครับโจโฉตวาดใส่กาเซียงครับอารวาสใส่บอกหยุดพูด เจ้าไม่ต้องพูดแล้วเจ้าหัวโตวนี่มันเหมือนกับเกียรดเป่งเลยนะคิดจะทาําร้ายข้าอาศัยจังหวะไม่สบายแล้วทำรา้ายข้าหรืออย่างไรไม่สนใจสั่งให้ทหารนั้นทําการเค้นความลับครับด้วยวิธีการที่โหดพอสมควรนะครับหมอหัวโตวก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ะครับเพราะว่าไม่ได้มีความลับนะครับเขาจะรักษาไปตามอาการเท่านั้นเองโอ้โหก็โดนฮะโดนจัดหนักเลยฮะหมอหัวโตวปรากฏว่าหมอหัวโตวพออยู่ในคุกนี่นะฮะก็ทุกข์ระทมใจมากครับ ชีวิตของหมอหัวโตนั้นค่อยๆดิ่งดาวลงไปนะฮะแล้วก็ใกล้ที่จะเสียชีวิตมากแล้วเลยทีเดียวแต่ว่าที่คุกแห่งนั้นเนี่ยนะครที่โจโฉจําขังหมอหัวโตเอาไว้มีผู้คุมคนนึงแซ่หงอครับผู้คุมแซ่หงอเนี่ยเขาก็ดูแลหมอหัวโตเป็นอย่างดีนะเขาก็พยายามที่จะลักลอบนะครับที่จะนําอาหารนะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่เป็นเครื่องดื่มดีๆให้กับหมอหัวโตเพราะว่ามีความศรัทธาแล้วก็คงจะเข้าใจว่าหมอหัวโตนั้นไม่ได้มีความผิดอะไร การที่จะต้องมารับทุกข์นะฮะทรมานขนาดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่ก็ผู้คุมหอก็ทําอะไรไม่ได้มากกว่านั้นล่ะครับเพราะว่าเขาก็เป็นลูกน้องของโจโฉปรากฏว่าหมอหัวโตวเนี่ยในระหว่างที่ดิ่งดาวนะฮะแล้วก็ใกล้ที่จะเสียชีวิตเต็มทนแล้วเนี่ยก็เห็นถึงความดีของผู้คุมแท่งหอคนนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเองนั้นมีตําราทางการแพทย์อันนึงที่ตัวเองนั้นบันทึกเอาไว้นะับกับเคสต่างๆชื่อว่าตําราชิงเสียงสูครับ ตำราชิงเซียงซูเนี่ยถือว่าเป็นตำราขั้นสุดยอดของแพทย์ในสมัยนั้นก็บอกกับผู้คุมหงอแล้วครับบอกว่าท่านหงอเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้ามีตำราเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นมาชื่อว่าตำราชิงเซียงซูอยู่ที่บ้านที่เมืองกิมเสียท่านต้องการจะรับถ่ายทอดวิชาแพทย์อันนี้หรือไม่เพราะว่าถ้าท่านมีตำราแพทย์นี้ท่านก็คงจะสามารถเดินทางไปทั่วทุกสารทิศไปรักษาโรคให้คนนั้นหายจากความทุกข์แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับท่าน,ก,านก็คงจะสร้างชื่อเสียงให้กับท่านในอนาคตเป็นแน่แท้ ผู้คุมหมอดีใจเป็นอย่างมากครับก็เลยขอบคุณนะฮะหมอหัวโตครับหมอหัวโตก็บอกว่าท่านก็ลองลางานดูแล้วไปที่บ้านของหมอหัวโตที่เมืองกิมเสียภรรยาของหมอหัวโตนี่ก็ถือตำราชิงเสียงสู่ซึ่งถือได้ว่าเป็นตำราขั้น โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะัะทางการแพทย์อยู่ก็ไปรับมาบอกว่าก็หมอก็พยายามทําเขียนจดหมายนะครับน้อยนะฮะเพื่อเป็นหลักฐานผู้คุมหอก็แอบลางานนะครับคงจะสลับเวรหรืออะไรก็ไม่ทราบก็รีบเดินทางไปที่เมืองกิมเสียไปที่บ้านของหมอหัวโตว้พอไปที่บ้านหมอหัวโตวปั๊บเนี่ยก็ไปเจอกับภรรยาของหมอหัวโตวก็นําจดหมายเนี่ยไปให้กับภรรยาหมอหัวโตภรรยาหมอหัวโตวก็รีบนะที่จะนาตาราแพทย์ชิงเซียงซูเนี่ยมอบให้กับผู้คุมหอ ผู้คุมหอเปิดอ่านก็คงจะใช้ไม่เป็นหรอกครับว่าตำรามันเป็นอย่างไรมันมีรายละเอียดที่เยอะพอสมควรแล้วเขาเองก็คงจะไม่มีพื้นฐานทางการแพทย์ด้วยก็เลยรีบนะฮะนำตำราเนี่ยกลับมาที่คุกนะครับที่ขังหมอคัวโตวอยู่หมอคัวโตวก็ค่อยๆอธิบายตําราทางการแพทย์ตัวนี้นะให้กับผู้คุมหอนะครับพยายามทบทวนศึกษากันนะให้ความรู้อย่างเต็มที่ถือได้ว่าเป็นทายาททางการศึกษาทางการแพทย์ตำราชิงเซงียงซูเนี่ยของอหมอคัวโตวเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยผู้คุมหงอก็ตั้งใจแล้วครับว่าพอสําเร็จวิชานี้แล้วนะฮะก็จะลาออกจากราชการแล้วครับแล้วก็จะไปะเดินทางไปรักษาผู้คนทั่วทุกสารทิศสร้างชื่อเสียงสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็คงจะมีรายได้มากพอสมควรก็เอาตำราเนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านนะผู้คุมหอนเนี่ยเอาตำราไปเก็บไว้ที่บ้านของเขาหลังจากนั้นอีกไม่นานครับหมอหัวโตวก็ลาโลกไปนะเป็นการลาโลกแบบไม่สมัครใจก็คงจะทุกทรรมทุกทรมานมากพอสมควรแล้วผู้คุมหงอก็ตัดสินใจครับ ที่จะหนีราชการครับผู้คุมหงอเนี่ยทำการฝังศพหมอหัวโตอย่างดีนะฮะเพื่อเป็นการให้เกียรติอาจารย์ของตัวเองนะแล้วก็หนีราชการกลับไปที่บ้านนะครับพอหนีราชการกลับไปที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยผู้คุมหงอเนี่ยนะฮะโอ้โหสะดุ้งโยงเลยครับเพราะว่าภาพที่เห็นก็คือภรรยาของผู้คุมหงอนะฮะกำลังเผาตําราชิงเสียงซูครับซึ่งหมอคนใหม่คนนี้นะก็คือหมอหอเนี่ยนะโอ้โหจําไม่ได้เหรอครับตารามันละเอียดจริงๆตกใจมากครับรีบไป หยิบตำราที่อยู่ในกองไฟออกมาเหลือแค่2แผ่นครับโอ้ oh, หมดกันนะฮะตำราชิงเซียงซูของหมอฮัวโตนะก็เลยตวาดอรารวาดไปยังภรรยาของเขาะถามว่าเจ้าทําอะไรเนี่ยเจ้าเผาตำราแพทย์ทําไมปรากฏว่าภรรยาของผู้คุมหมอเนี่ยนะก็บอกว่าท่านคิดให้ดีนะว่าท่านจะใช้ตำรานี้ในการรักษาผู้คนทั่วทุกสารทิศแน่นอนว่าชื่อเสียงของท่านก็คงจะเรื่องระบือไกลเงินทองก็คงจะไหลามาเทมาในการรักษาโรคแต่ท่านไม่เห็นตัวอย่างหรือว่า หมอหัวโตวเป็นคนที่มีความสามารถใช้ตำราเล่มนี้ในการรักษาผู้คนมีชื่อเสียงโด่งดังมีรายได้มีเงินทองมากมายแต่สุดท้ายชีวิตจุดจบคืออะไรในยุคนี้โอ้เ่านั้นแล้วครับก็อึ้งกันไปใหญ่ครับนะภรรยาของผู้คุมหมอพูดอย่างนี้ผู้คุมหมอก็อึง้งนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ตำราชิงเซียงซูซึ่งเป็นตำราการแพทย์ชั้นสูงตามวรรณกรรมเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะเผยแพร่แล้วก็จบลงไปพร้อมกับความตายของหมอหัวโตวเลยทีเดียวแล้วครับ ซึ่งเมื่อหมอหัวโตวนั้นได้ลาโลกแบบไม่สมัครใจในคุกของเมืองโลกเอียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโจโฉอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นละครับเพราะว่าไม่กล้าจะให้หมอคนไหนมารักษามีความหวาดระแวงต่อหมอแทบจะทุกคนเลยทีเดียวโจโฉอาการปวดศีรษะก็หนักขึ้นหนักขึ้นทั้งตัวเองก็มีความกังวลใจในเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองทางการศึกต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าแผ่นดินนั้นแตกออกมาเป็น3ามเสียงใหญ่แล้วก็คือ แผ่นดินในส่วนที่โจโฉดูแลอยู่แผ่นดินที่ซุนกวนดูแลอยู่และแผ่นดินที่เล่าปีดูแลอยู่ปรากฏว่าก็มีนายทหารผู้หนึ่งครับนำหนังสือจดหมายจากซุนกวนเนี่ยมาส่งให้กับโจโฉนะครับโจโฉก็เปิดอ่านดูนะฮะปรากฏว่าเนื้อความในจดหมายนั้นระบุว่าซุนกวนนั้นเห็นว่ามาบัดนี้ท่านวีอ๋องนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมและจัญญาอันดีแต่ถ้าว่าเล่าปีนั้นตั้งตัวเป็นใหญ่กำเริบเสืบสาร ขอให้ท่านโจโฉว,วีอองนั้นได้กรีธาทัพไปปราบเล่าปีซึ่งท่านสามารถทําได้เป็นแน่แท้ทําการยึดเสฉวนฮันตงและตังฉวนมาให้จงได้สุนกวนจะสนับสนุนอย่างเต็มที่และสุนกวนบอกว่าจะยกดินแดนกลางตังให้กับโจโฉเอาไว้ในพระเดชานุภาพของวีอองโจโฉอีกด้วยโจโฉได้อ่านเช่นนั้นก็ทราบแล้วครับว่าสุนกวนเนี่ยมาเล่เลี่ยมกับตัวเองเสียแล้วต้องการที่จะอาศัยจังหวะน,นี้ในการฉกชิงพื้นที่ของโจโฉเป็นแน่แท้ก็หัวเราะชอบใจบอกว่า เจ้าเด็กน้อยเอ,อ๋ยเจ้าเด็กน้อยคนอย่างเจ้าคิดว่าข้าตาไม่ทันเชียวหรือปรากฏว่าในที่แห่งนั้นที่โจโฉเปิดอ่านจดหมายแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆในจดหมายเนี่ยให้กับบรรดาขุนน้ำขุนนางได้ฟังก็มีที่ปรึกษาคนหนึ่งชื่อว่าตันกุลตันกุลก็บอกว่าสิ่งที่ซุนกวนพูดมานั้นก็ไม่ใช่จะไม่ถูกสักทีเดียว100ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าเห็นว่ามาบัตนี้ราชบงหั่นนั้นใกล้จะล่มสลายแล้วเห็นควรว่าท่านโจโฉนั้นจะต้องรักษาแผ่นดินให้มีความเป็นปึกแผ่นเอาไว้ให้จงได้้จนนััักกินนนนเเีตทุว ที่มีชีวิตอยู่ได้อย่างดีดีก็เป็นเพราะบารมีของท่านโจโฉเพียงเท่านั้นมาบัดนี้สุนกวลก็สวามิภักด์ต่อท่านโจโฉพร้อมที่จะรับคําสั่งจากท่านโจโฉทั้งหมดทั้งปวงนี่คือลิขิตฟ้าเป็นแน่แท้แล้วท่านโจโฉดังนั้นตันกุลจึงเสนอให้โจโฉนั้นสเสด็จขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิเสียเลยขึ้นเหนือจากององไปอีกเป็นองค์จักรพรรดิปกครองดินแดนทุกแว่นแคว้นในพื้นที่แผ่นดินจีนเลยทีเดียว โจโฉได้ยินเช่นนั้นก็ตอบไปยังตันกุลและบรรดานายทหารทั้งหลายที่รอฟังปฏิกิริยาเรีแอคชั่นนะฮะของโจโฉอยู่เนี่ยนะครับบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาข้าโจโฉก็ทํานุบํารุงราชวงศ์ฮั่นเป็นอย่างดีเรื่อยมาข้าโจโฉนั้นสร้างคุณ,ณประโยชน์ให้กับแผ่นดินมาถึงจุดที่อยู่ในตําแหน่งที่ไม่มีขุนน้าขุนนางคนไหนที่จะเสมอเหมือนอีกต่อไปเล่าเหตุไฉนกันเล่าข้าโจโฉนั้นจะมักใหญ่ไฟสูงตั้งตังตวเองขึ้นเป็น องค์จักรพรรดิเป็นห้องเตะแม้จะไม่เป็นห้องเตะทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การปกครองของโจโฉอยู่แล้วดังนั้นข้าไม่ต้องการจะเป็นจักรพรรดิรอกพวกท่านทั้งหลายทหารทั้งหลายขุนนางทั้งหลายก็ที่อยู่ตรงนั้นก็นิ่งแล้วก็ไม่มีรีแอคชั่นนะฮะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแต่อย่างใดหากแต่ว่ามีนายทหารผู้หนึ่งที่ฟังอยู่ในที่ประชุมแห่งนั้นด้วยชื่อว่าซูมาอี้ซูมาอี้ก็ได้พูดไปยังโจโฉว,ว่าข้าคิดว่าท่านวยอ๋องนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำและโฟกัสตอนนี้ก็คือ การจัดการเล่าปีกับซุนกวนให้อยู่หมัดสองคนนั้นมันเป็นหอข้างแคร่ที่อยู่ใกล้กับพวกเราดังนั้นในการนี้ค่ะซูมาอี้จึงขอให้ท่านโจโฉทําการแต่งตั้งให้ซุนกวนนั้นได้ครอบครองเมืองเกงเฉิวอย่างเป็นทางการเป็นขุนนางที่อยู่ภายใต้การปกครองของส่วนกลางแล้วท่านโจโฉก็สามารถสั่งการขอให้ท่านโจโฉนั้นสั่งการให้ซุนกวนนั้นกรีธาทับไปเพื่อไปจัดการเล่าปีให้จงได้นี่คือสิ่งที่ซูมาอี้ทูลขอกับพระเจ้าวีอ๋องโจโฉ โจโฉเห็นด้วยกับสิ่งที่ซือมาอี้ได้เสนอแต่ยังไม่ได้สั่งการนะครับให้ซุนกวนนั้นกรีธาทัพไปปราบเล่าปี่แต่อย่างใดมีคําสั่งจากส่วนกลางครับที่ทําการแต่งตั้งให้ซุนกวนนั้นเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋วครอบครองดินแดนเกงจิ๋วอ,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 อย่างเป็นทางการจากคําสั่งส่วนกลางทางการปกครองหลังจากนั้นอาการสุขภาพของโจโฉนั้นก็ย่ําแย่ลงเรื่อยๆทั้งปวดศรีรษะสุขภาพร่างกายก็แทบจะไม่ไหวสังขารของโจโฉแทบจะไม่ไหวแล้วขณะนั้นโจโฉอายุ66ปีก็ ถึงจุดสูงสุดในชีวิตของโจโฉนั่นก็คือการเป็นพระเจ้าวิอองโจโฉและมีอำนาจในการควบคุมบังคับบัญชาองค์จักรพรรดิฮั่นเฮียนเต่ซึ่งอาการของโจโฉนั้นก็กำเริบขึ้นเรื่อยๆนะครับอยู่มาวันนึงครับในค่าคืนนั้นเป็นค่าคืนที่มืดมิดสําหรับโจโฉโจโฉนั้นรู้สึกปวดศรีรษะเป็นอย่างมากในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของคืนนั้นถึงขนาดจะต้องลุกขึ้นมานั่งนะครับท,ที่ที่นั่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หูแว่วมั่งตาลายมั่งเห็นภาพหลอนมั่งโจโฉได้ยินเสียงฉีกผ้พแพรมองเห็นคนที่โจโฉนั้นเคยเป็นคู่กรณีด้วยไม่ว่าจะเป็นพระนางฮกเฮาพระนางตังกุยหุยแล้วก็พระชบุตรทั้งหลายรวมถึงฮกอ้วนและตังสินบรรดาศัตรูเก่าของโจโฉที่โจโฉนั้นทําการจัดการจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจจํานวนมากมายมาหาศาลมายืน เรียกร้องความเป็นธรรมต่อหน้าโจโฉมายืนร้องบอกว่าชีวิตของข้าเจ้าวอาไปต้องเอามาคืนโจโฉนั้นก็ไม่รู้จะทําอย่างไรครับชักกระบี่ขึ้นมาแล้วก็ทําการฟาดฟันไปที่บริเวณที่เห็นภาพหลอนนั้นปรากฏว่าไม่โดนใครเลยนะฮะเพราะว่าเป็นลมเป็นอากาศาธาตุเลยทีเดียวโจโฉนั้นไม่รู้จะทําอย่างไรเกิดอาการไม่สบายใจแล้วเครียดจนถึงขีดสุดฟุบล้มลงบนพื้นทหารที่รักษาการอยู่ทางด้านหน้า ห้องนอนนะครับของโจโฉก็รีบเข้ามาพยุงโจโฉว่าแย่แล้วแย่แล้วนะเป็นอย่างนี้นะอยู่หลายคืนพอสมควรนะครับที่เจอสภาพแบบนี้นั่นคือจุดที่โจโฉนั้นใกล้จะต้องลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุนนางคุนนางทั้งหลายก็มีความกังวลใจแล้วครับเพราะว่าโจโฉนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่อุ้มชูแล้วก็เป็นแบกให้กับคุนนางจํานวนหนึ่งถ้าโจโฉจากไปแน่นอนว่าการเมืองภายในต้องแกว่งเป็นแน่แทแล้วครับบรรดาขัอํานาาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเขย่าอย่างมากมายเพราะว่า คนกลุ่มนี้รับใช้โจโฉมานานพอสมควรโจโฉนั้นก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับบรรดานายทหารขุนนางก็บอกว่ามีนักพรตคนหนึ่งเขาทําพิธีนะจัดเครื่องเส้นสังเวยอ,อะไรต่างๆเนี่ยคือทําแบบนี้เนี่ยน่าจะดีนะโจโฉบอกว่าไม่ต้องชะตาฟ้าลิขิตมาถึงจุดนี้โจโฉก็ทําอะไรมาเยอะมากมายไม่ต้องไปเรียกเต้าหินนักพรตเลยมาไม่ต้องเลยไม่ต้องมาจัดพิธีอะไรอีกต่อไปแล้วโจโฉนั้นก็อาการแย่ลงแย่ลงนะก็คงจะรู้ตัวแล้วครับในวัน รุ่งขึ้นนะของวันนั้นเนี่ยนะฮะโจโฉไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยฮะคือเห็นแบบฝ้าฟางมากสายตานั้นแทบจะคือหมดสภาพแล้วนะครับในในส่วนของร่างกายของโจโฉนั้นโจโฉรู้ดีแล้วครับว่าชีวิตของตัวเองนั้นคงจะอยู่ได้ไม่เกินวันนี้แล้วนะครับแล้วก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นานไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะต้องจากโลกนี้ไปจึงให้ทหารนั้นไปเรียกแฮหัวตุ้นมานะครับแล้วก็มาช่วยกันดูนะ ปรากฏว่าแฮหัวตุ้นก็จะมาพบกับโจโฉแล้วครับแต่ว่าแฮหัวตุ้นก็ดันเห็นภาพหลอนเสียงหลอนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภาพของพระนางตังกุยฮุยนะฮกอ้วนตังศินบรรดาพระนางฮกเฮาหรือคนที่เป็นคู่กรณีก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิตไปแล้วต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจไปก่อนหน้านี้โอ้แฮหัวตุ้นตกใจครับล้มฟุบลงที่หน้าห้องของโจโฉครับแล้วหลังจากนั้นฮะแฮหัวตุ้นก็สุขภาพร่างกายแย่ลงเรื่อยๆนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหนักเลยทีเดียว โจโฉก็ไม่รู้จะทําอย่างไรครับแหหัวตุ้นก็ป่วยไปอีกคนแล้วก็เลยให้ไปเรียกคนใกล้ชิดที่เหลือมานะครับไม่ว่าจะเป็นโจของสือมาอี้นะฮะกาเซียงแล้วก็ตันกุ๋ยนะให้มาทําการมาเข้าพบโดยด่วนก็จะเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้ายแล้วครับของโจโฉบรรดานายทหารทั้งหลายนําโดยโจหองนะฮะญาติผู้น้องของโจโฉก็พยายามที่จะให้กําลังใจโจโฉแล้วครับแต่ว่าร่างกายของโจโฉนั้นมันแทบจะหมดสภาพไปแล้วนะบอกพระองค์ไม่ต้องกังวลใจไปอีกไม่กี่เพลาพระองค์จะต้องมีพระวรกายที่แข็งแรงขึ้นเป็นแน่แท้ โจโฉก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แทบจะหมดแรงแล้วนะครับไปยังบรรดานายทหารทั้งหลายที่มาทําการเข้าพบในขณะนั้นบอกว่าพวกท่านไม่ต้องกังวลใจไปข้าโจโฉนั้นกรำศึกมา30กว่าปีแล้วสร้างรากฐานแห่งอํานาจปกปักรักษาบ้านเมืองให้อยู่ในทํานองครองทมกราศึกที่ไหนศัตรูที่ไหนที่มีความเข้มแข็งข้า,ขาก็ปราบมาเสียหมดสิน้นมาบัดน,นี้เหลือเพียงศัตรูสองรายเพียงเท่านั้นนั่นก็คือเล่าปีแห่งเสฉวนและซุนกวนแห่งกังตังเกีงยงหิว ที่ยังปราบไม่ได้ข้าก็มีความกังวลใจแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปคงจะต้องฝากบ้านเมืองกับบรรดาพวกท่านให้ช่วยกันดูแลทำนุบำรุงกันต่อไปข้าโจโฉคงไม่สามารถที่จะเดินทางไปสู้รบปรบมือไปช่วยเหลือพวกท่านในการนี้ได้อีกต่อไปแล้วเพราะนี่เป็นวาระสุดท้ายข้าเพียงหวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะคอยช่วยทำนุบำรุงครอบครัวของข้าข้าขอฝากครอบครัวของข้าด้วยก่อนหน้านี้ข้ามีบุตรชายอยู่คนหนึ่งเป็นบุตรคนโตที่เกิดด้วยกับนางเล่าซี ชื่อว่าโจง,ง่งแต่ก็ไปพลาดพลั้งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้มาบัดนี้มีบุตรอยู่ด้วยกันอีกสี่คนเป็นบุตรที่เกิดขึ้นกับนางเปียนซีกับข้าโจโฉนั่นก็คือบุตรคนโตโจผีบุตรคนรองโจเจียงบุตรคนที่สามโจสิทธิ์และบุตรคนที่สี่โจหิมทั้งสี่คนนี้ก็มีความสามารถแต่เห็นได้เลยว่าแม้โจเจียงนั้นจะเป็นคนที่มีความรุกรบเป็นนักรบก็จริงแต่เป็นคนที่ไม่มีความระมัดระวังและเป็นคนที่ไม่มีความรอบคอบแต่อย่างใด คนต่อมาก็คือโจสิทธิ์เจ้าลูกคนนี้ข้าชอบเป็นอย่างมากมายแต่ว่าเป็นคนเสเพลเอาการเอางานอยู่กับร่างกอร,รอยไม่ค่อยคงเส้นคงวาคนสุดท้องคือโจหิมเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยคนนี้ก็ไม่คงเส้นคงวามีเพียงคนเดียวที่มีจิตใจหนักแน่นก็คือเจ้าโจผีคนนี้นะข้าขอให้ทุกท่านทั้งหลายช่วยการทำานุบำรุงโจผีให้ได้ขึ้นเป็นองอ์แทนข้าโจฉูพวกท่านจงช่วยเรื่องนี้ให้ข้าด้วยอย่างเต็มที่ บรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายอยู่ตรงนั้นก็ร้องไห้แล้วครับรู้ว่านี่คือการสั่งเสียครั้งสุดท้ายของโจโฉก็พร้อมที่จะสนองพระบัญชาของพระเจ้าวีอ๋องโจโฉต่อไปในการสถาปนาองค์ราชทายาทอย่างโจผีให้ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าวีอ๋องต่อไปหลังจากนั้นโจโฉก็สั่งเสียกับบรรดาภรรยายของตัวเองว่าถ้าตายไปแล้วก็ให้ทามาหากินไปใช้ชีวิตในการฝึกอาชีพที่เคยผ่านมาเอาไปทํามาหากินหาอะไรให้ชีวิตอยู่รอดไปต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพสั่งเสียเสร็จ โจโฉก็สั่งให้ภรรยาของโจโฉทั้งหลายไปรวมกันอาศัยอยู่มีที่พักอาศัยนะครับอยู่ที่ปราสาทต,ตั้งเสกไตให้มีเครื่องเส้นมาคอยช่วยกันไหวโจโฉแล้วโจโฉก็เรียกขุนนางมาอีกครั้งทําการสั่งเสียในเรื่องของสุขสารของโจโฉบอกว่าในระหว่างที่กรมศึก30กว่าปีนี้แน่นอนว่ามีคนที่เป็นศัตรูมากมายอยากที่จะมาทําร้ายโจโฉทําร้ายตอนเป็นไม่ได้ก็อาจจะทําร้ายตอนตายอีกทั้งในการจากไปของโจโฉที่กำลังจะถึงนี้ ก็ต้องมีการฝังพวกบรรดาทรัพย์สินที่มีของมีค่าทั้งหลายไปกับหลุมศพด้วยดังนั้นเพื่อไม่ให้ใครมาขุดหลุมศพแล้วนําทรัพย์สินสมบัติออกไปได้จึงขอให้ขุนนางทั้งหลายได้ก่อสร้างสุสานเอาไว้ที่นอกเมืองเจียงอู่เฉินโดยทําการตั้งสุสานจํานวน72แห่งหนึ่งใน72นั้นคือสุสานอย่างแท้จริงอยากให้ใครได้ล่วงรู้ว่าสุสานใดใน72สุสานนั้นเป็นสุสานของโจโฉให้จงได้ ว่าแล้วเมื่อสั่งเสียเรื่องสูสารเสร็จโจโฉก็ค่อยๆหมดแรงหมดลมโจโฉพระเจ้าวีอองถอนพระไทยอย่างยาวน้ําตาไหลลกมาจากดวงตาของพระองค์แล้วพระองค์ก็หลาโลกไปสิริอายุรวม66ปีขณะนั้นเป็นเจียนอันศกปีที่25ฤดูใบไม้ผลิโจโฉบุรุษผู้เรืองนามผู้ปราบโจรพวกผ้าเหลืองผู้รวบรวมแผ่นดินจํานวนมากขึ้นเป็นพระเจ้าวีองผู้ยิ่งใหญ่ได้ลาโลกนี้ไป จากไปอย่างสงบก็นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของ3ก๊กตามไทม์ไลน์นะครับในการวิเคราะห์กลยุทธ์สก๊กในรายการ3ก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์นะครับชีวิตของโจโฉนั้นได้ทําอะไรมามากมายนะครับหลายต่อหลายสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีหลายต่อหลายสิ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมาพอสมควรเหมือนกันชีวิตโจโฉนั้นแสดงให้เห็นเลยว่าไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกหรือสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่างและสุดท้ายก็ไม่มีใครที่สามารถรอดพ้น จากความตายไปได้นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของโจโฉบุรุษผู้เป็นนายทหารหนุ่มในอดีตปราบโจนโพวกผาเหลืองช่วยเหลือราชวงศ์ฮั่นขึ้นเป็นถึงมหาอุปราชสมุหนายกปราบอ้วนสุดโค่นลิปโป้ยึดดินแดนอ้วนเสี้ยวขยายผลทั้งแผ่นดินในจงหยวนภาคก,กลางและภาคเหนือเหลือเพียงสองผู้นําผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นหอกข้างแคร่นั่นก็คือซุนกวนและเล่าปีแต่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสามโก๊กโดยแท้จริงเรื่องราวที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงจุดนี้ เป็นเรื่องราวในปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในวรรณกรรมสามก,ก๊กแต่บุตรชายคนโตของโจโฉที่มีชื่อว่าโจโผีนั้นนิสัยใจคอไม่เหมือนโจโฉร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเป็นคนที่มีความมักใหญ่ไฟสูงและกำลังจะถึงจุดที่เป็นการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นท่านผู้ชมจะต้องติดตามรับชมรายการสามกุกพอดแคสต์กันต่อไปขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วพบกันในอีพีต่อไปดูแลสุขภาพกันด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณ สวัสดีครับ